กว่า ห้าสิบ ปีกับการส่งเสริมผลงานคุณภาพสร้างสรรค์ในวงการบันเทิงไทย ทั้งศิลปิน ดารานักแสดง รายการโทรทัศน์ ละคร ข่าว นิตยสาร หนังสือพิมพ์ สื่อสร้างสรรค์อีกมากมาย และยังคงสานต่อปณิธานที่มุ่งมั่นให้วงการบันเทิงไทยมีคุณภาพมาตรฐาน เพื่อนำผลงานเผยแพร่สู่ประชาชนอย่างเต็มประสิทธิภาพ โดยนายชาตรีศรียาภัย นายกสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย
The Grand เจ้าพระยาครูซ เรือสำราญล่องแม่น้ำเจ้าพระยา กับดินเนอร์ซีฟู้ดและอาหารบุฟเฟ่นานาชาติสุดหรู ชมโชว์ชุดพิเศษ พร้อมเสียงดนตรีและนักร้องมาขับกล่อม เพลิดเพลินกับวิวสถานที่สำคัญ ตลอดสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา พบกันที่เอเชียทีค ถนนเจริญกรุง ทุกวันเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที สำรองที่นั่ง โทร ศูนย์สอง ห้าสี่หนึ่ง ห้าห้าเก้าเก้า หรือ ศูนย์เก้าแปด ห้าหกสอง หกเก้าสี่เจ็ด ไลน์ แอท เจ้าพระยาครูซ แล้วคุณจะพบกับความคุ้มค่าและบริการที่ดี ที่นี่ เรือสำราญเจ้าพระยาครูซ
สวัสดีค่ะ พบกับโมโมอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการ Asia Morning ค่ะ แล้ววันนี้เราก็อยู่กันที่ประเทศจีนเป็นวันสุดท้ายแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะโมโมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่นครนานกิง ไม่ว่าจะเป็นสุสานดรซุนยัตเซน หรือว่าช้อปปิ้งที่ฝูจือเมี่ยวนั่นเองค่ะ ส่วนบรรยากาศจะเป็นยังไง ตามโมโมไปชมกันเลยค่ะ
ก่อนที่พวกเราจะเช็คเอาท์ออกจากเรือ Century Sky ผู้จัดการเรือได้พาพวกเราเดินชมและแนะนำโซนต่างๆ ที่น่าสนใจภายในเรือสำราญค่ะ
ค่ะก่อนที่เราจะจากลาเรือ Century Sky นะคะ วันนี้เราก็มาดูกันค่ะว่าห้องของเรือ Century Sky เนี่ยมีห้องประเภทไหนบ้างค่ะ มาเริ่มต้นกันที่ห้องนี้เลยนะคะ นั่นก็คือห้องสูทนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมีทางผู้จัดการมาแนะนำค่ะ I'll let you introduce this room.
Oh,
Okay.
firstly, uh, thank you for coming here. And this is our executive room on Century Sky, and with like thirty-five square meters, which is bigger than the regular standard room, and especially the service, which is quite big difference. And, uh, not only the balcony, the facility, and the bathroom, and the king size bed, but also with twenty-four hours like tea, coffee, uh, service, and f-, like fruits and cookies. And also we serve, uh, like one There will be one bottle of wine for free for the whole trip.
Oh, well, really?
Yes, in this room.
Oh, only in this room.
Yes.
ค่ะ โอเคค่ะ และนี่ก็คือห้องสูทนะคะ เขาก็จะมีความพิเศษตรงที่เป็นเตียง king size ค่ะ ที่ต่างจากห้องธรรมดา แล้วก็มีโต๊ะทำงานขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็มีเสิร์ฟไวน์ฟรีด้วยค่ะ อันนี้คือสิ่งที่พิเศษมากๆเลยทีเดียว เดี๋ยวต่อไปเราไปดูห้องปกติกันบ้างนะคะ โอเค and next regular room.
And this is the, the, the private room I show you. That's our executive room, and we have six rooms on board ship. <clears throat> It can hold like a twelve people. So, uh, here, this is the private, uh, lounge, and for those people who live in ex executive room. And then we will serve like twenty-four hours tea, coffee, uh, fruits, cookies, and, and also there will be a staff standby whole day from nine A M to five P M
And the whole things you said is for free too.
For free.
โอเค อันนี้ก็เป็นห้องที่รับรองสำหรับคนที่พักห้อง
For free.
Executive Room นั่นเองค่ะ ก็จะมีชากาแฟผลไม้คุกกี้นะคะ เสิร์ฟฟรีตลอดทั้งวันเลยค่ะ
Mm. It's a place for rest, and people can read books and enjoy the view outside.
โอเค
And there's a big balcony. You can go outside through those two doors.
ว้าว good แล้วก็ห้องนี้ค่ะก็สามารถอ่านหนังสือนะคะ แล้วก็ชมวิวได้ตลอดทั้งวันเลยเช่นกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพิเศษสำหรับแขก วี ไอ พี นะคะ โอเค เดี๋ยวต่อไปเราไปดูห้อง regular room กันบ้าง ไป ก็นี่ค่ะ โอเค regular room โอเค
And this is the regular standard room, and with two beds, and, and also we can put those two beds together to be a king size bed.
อ่าฮะ
And this room was like twenty-five uh, square meters, and then I think it's more like a hotel on the ship.
Yeah, it's it's the same.
Yeah, and especially the balcony. Every room with a big balcony, they can like sit outside balcony, enjoy the view of the Yangtze River. Especially when we leave the this huge city and full of lights, you're going to enjoy the light view of the whole city.
Yeah.
It's very nice and beautiful.
Yeah, very beautiful. When I woke up, I saw this <laughs> like the all the water every time. <laughs> Okay.
And from Nanjing City to Shanghai. So we're going to leave in, we're going to leave like the nine thirty.
Oh.
And now the staff is uh, stand by.
ค่ะ อันนี้ก็เป็นห้องกัปตันนะคะ ที่ควบคุมควบคุมเรือของเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวให้เขาแนะนำนิดนึง
Yeah, then this is the captain's uh, room and the pilot's room. And you, you're going to see those for the facilities and to see how we drive the ship. But it's uh, been changed a little bit because normally you see the ship with a big wheel, but now we don't have this big wheel.
อ่าฮะ
We have leader wheel.
This is this is better or not?
Instead, this is better, much better.
<laughs> Oh, okay.
Easier for us to turn left or right.
Oh, it's very this is
So you can, you can drive the ship.
this is อันนี้คือสามารถขับเรือได้นะคะ เห็นเล็กๆแบบนี้นะ อันนี้เขาบอกว่าเมื่อก่อนเขาใช้อันใหญ่มาก แต่ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้ว แล้วก็อันนี้คือดีกว่าอันเดิมอีกค่ะ
Mm.
โอเค แล้วก็มีจอทางด้านนี้ Oh, this is the high technology. <laughs>
Oh. This is uh, our G P S. This is Chinese satellite. The Chinese satellite, and it can tell us where we're right now and which direction we're going. And also, this is uh, uh, the speed, the sailing speed. But now we're, we're stopping here.
อ๋อ
We stop here.
อ่า ฮะ
We didn't move.
Okay.
Mm.
And who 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 is the captain?
Captain is there in the meeting.
อ๋อ อ๋อโอเค <laughs> ก็คือกัปตันเขาที่เห็นด้านหน้าเนี้ยค่ะ เขาก็กำลังประชุมกันอยู่นั่นเอง ก็มีหลายคนด้วยกันนะคะ
你忙你的，你忙你的，我帮你。You want to try this?
Yeah, let let me try. <laughs>
<laughs> You can see further.
Oh, wow, it's very zoom. <laughs> Okay.
Yeah.
Okay.
啊，呃，首先我们来到的这是驾驶舱。那驾驶舱呢，跟就是我们整个船上的最核心的一个区域，所有的指令。Very interesting, because our ship there's no brake. If you want to stop the ship, you
บอกว่าถ้าเกิดว่าต้องการที่จะหยุดเรือค่ะ ก็ต้องเตรียมความพร้อมก่อนประมาณ สามสิบ นาที เพราะว่าต้องใช้ speed ตรงนี้จะมี เจ็ด speed ด้วยกัน ก็คือต้องควบคุมอะค่ะโดย pilot แต่ว่ากัปตันจะมีหน้าที่คอยสั่ง pilot อีกทีนึงที่ควบคุมตรงนี้กับตรงนี้อ่าค่ะ ค่ะ อันนี้เราก็มาอยู่ห้องชั้นล่างสุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามีห้องอะไรบ้าง And this what is this room?
This is a mahjong room, and we have ma this is a mahjong machine
Oh,
on board the ship.
here.
Yeah.
อันนี้เป็นห้องเล่นไพ่นกกระจอกค่ะ อันนี้ก็คือเป็นแบบผ่อนคลาย relax เนาะเวลามานักท่องเที่ยวที่มาพักผ่อนที่นี่ค่ะ Okay, we'll take the footage. ค่ะ แล้วก็มาถึงอีกห้องหนึ่งนะคะ ที่ห้องชั้นล่างสุดค่ะ นี่ก็คือห้องฟิตเนสนั่นเอง ซึ่งวันแรกที่โมมาพักนะคะ ก็มีโอกาสได้ลองแล้วค่ะ ดีมากตามมาดูกันเลย ก็มีลู่วิ่งนะคะสองลู่ แล้วก็ปั่นจักรยานแล้วก็อีกเยอะแยะเลย
แล้วก็นี่ห้องพนักงาน ห้องอะไรนะ
Ship to guarantee the health of the guests. And also we have to have a wheelchair, provide wheelchair for free.
ค่ะห้องนี้ก็เป็นเหมือนห้องปฐมพยาบาลนะคะ ซึ่งมียาแล้วก็ที่พันแผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บริการฟรีตลอดเลยก็คือการันตีว่าคนที่มาพักบนเรือนี้จะต้องปลอดภัยอย่างแน่นอนค่ะ ค่ะ แล้วก็ขึ้นมาที่ชั้นสองกันนะคะ อันนี้ เป็นห้องซาวน่าแล้วก็ห้องนวดค่ะ เดินมาดูกันเลย โอ้โห ดีมากนะคะ นี่ โอเค
This is the plan of our ship Century Sky, and we have six decks from level one to level six, and uh, level one to level five we have elevators on both sides.
โอเค
Actually, we have like a three hundred six, uh, we can hold three hundred six people with one hundred fifty-three rooms, and there are like one hundred sixty crew members to guarantee the service,
โอเค
the high quality service for all the guests.
โอเค โอเคค่ะ ก็คืออันนี้เป็น plan ของห้องของที่นี่นะคะ ก็จะมีทั้งหมด หก ชั้นด้วยกัน ซึ่งสามารถรองรับคนค่ะได้ถึง สามร้อยหก คนนะคะ ที่สามารถมาเข้าพักที่นี่จาก หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ห้อง แล้วก็สำหรับ crew หรือว่าคนที่คอยดูแลหรือพนักงานต้อนรับของเรานะคะ มีทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบ คนเลยทีเดียวค่ะ โอเค
Do you want to know we have from like this is deck one. Here's deck one. We've already seen the gym room and um, uh, this doctor's clinic and mahjong room. And now we're on actually we're on deck two.
โอเค
This is lobby with check-in counter, uh, check-in counter with sauna room, massage center, and business center. Even internet service.
โอเค
That's on level two. And level three, we have a, a little shop, a souvenir shop, and there will be a tea bar. The tea bar serves like twenty-four hours free tea.
อ่า ฮะ Yeah โอเค โอเคค่ะ โอเคค่ะ ก็อันนี้เขาจะพูดถึง service แต่ละชั้นค่ะ ว่าชั้นชั้นที่ สอง ก็เป็นล็อบบี้นะคะ แล้วก็ชั้นที่ สาม จะมีขายของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆ เป็น souvenir แล้วก็มีชาให้บริการฟรีนั่นเอง โอเค เดี๋ยวมาดูที่เคาน์เตอร์เช็คอินกันบ้างค่ะ
This is our check-in counter, the front desk, twenty-four hour service. And uh, just like that.
Yeah, it's like that <laughs> โอเคค่ะ ก็คืออันนี้ก็คือเป็นที่เช็คอินนะคะ ก็อันนี้ก็คือ อุ้ยโมโมยังไม่ได้มาเช็คเอาท์เลยอ่ะ อันนี้คือเขาคืนบัตรกันเรียบร้อยแล้วกำลังเตรียมเช็คเอาท์นั่นเองค่ะ ก็ใครที่เข้ามาก็ต้องเข้ามาจุดนี้เป็นจุดแรกนะคะ เพื่อรับบัตรเข้าห้องนั่นเอง
一把摇纸伞，又见烟雨江南。自下悠悠绕堤岸，燕子掠过青石巷，一抹几飘香，又见红花房。花不尽千古容颜，浅浅蹙眉浅笑颜。
เราเช็คเอาท์เก็บสัมภาระขึ้นจากเรือ Century Sky เพื่อเดินทางไปที่สุสานดรซุนยัตเซน บิดาแห่งประเทศจีนใหม่ ซึ่งตั้งอยู่บนเขาจื่อจิงซาน เมืองนานกิง ครอบคลุมอาณาเขตราว แปดหมื่น ตารางเมตร ด้านบนที่เป็นอนุสาวรีย์ของท่าน สามารถมองเห็นทิวทัศน์เมืองนานกิงได้ สามร้อยหกสิบ องศา สร้างขึ้นหลังที่ดรซุนยัตเซนถึงแก่อสัญกรรมในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า การขึ้นไปยังสุสานต้องขึ้นบันไดไปถึง สามร้อยเก้าสิบสอง ขั้น ซึ่งเป็นจำนวนของประชากรจีนในสมัยนั้น ด้านบนของสุสานเป็นหออนุสาวรีย์ที่มีรูปปั้นขนาดใหญ่ของดรซุนยัตเซน ส่วนสุสานจริงๆ ซึ่งเป็นอาคารที่เก็บศพนั้น ต้องเดินจากหออนุสาวรีย์ลงไปเล็กน้อย ปัจจุบันทางการจีนไม่อนุญาตให้เข้าไปชมได้ค่ะ และตอนนี้เราก็กำลังจะเดินขึ้นไปที่สุสานซุนยัตเซนกันนะคะ ซึ่งบันไดค่ะที่นี่เขามีทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบสอง ขั้นด้วยกันป่ะเริ่มเดินกันเลยดีกว่าค่ะ
ที่นี่ตอนนี้เรามาถึง สุสานของดรซุนยัตเซนประธานาธิบดีคนแรกของก๊กมินตั๋งนะครับ อันนี้คือประตูทางขึ้น ประตูทางขึ้นเราจะขึ้นไปสุสานนะครับ ก็คืออยู่ที่ป้ายเนี่ยเขามีภาษาจีนที่เขียนว่าเทียนเซี่ยอุ๋ยกง เทียนเซี่ยอุ๋ยกงก็คือใต้ฟ้านะครับ ใต้ฟ้าผืนแผ่นดินนี้นะครับ ต้องเป็นต้องมีความเป็นธรรม ในการปกครองนะครับ ความหมายก็คือว่าใต้ฟ้าประชาชนคนทุกคนต้องได้รับความเป็นธรรม ความหมายของประตูนี้นะครับอันนี้เป็นคำสอนคำพูดนโยบายแนวคิดของ ประธานนาธิบดีคนแรกของจีนก็คือ ด็อกเตอร์ซุนฮักเซนนะครับ ประตูที่ท่านเข้ามาอยู่ข้างหน้านั้นก็คือเขาเรียกว่าปลายฝางผายฝางนะปลายฝางเขาที่มีคำเขียนว่าปัวอ้ายก็คือความรัก ต้องมีความรักเสมอภาพ ทุกคนอยู่ในโลกใบนี้ นะอันนี้ก็คือเป็นคำสอนของท่าน ด็อกเตอร์ซุนฮักเซน
และตอนนี้ค่ะเราก็ทำการขึ้นบันไดนะคะ มาจนถึงสุสานดรซุนยัตเซนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ บิดาผู้นำพาประเทศจีนสู่ความเสมอภาคนั่นเองค่ะ นี่ก็คือ ท่านนะคะอยู่ด้านในค่ะ
เราเดินทางต่อไปยังตลาดฝูจือเมี่ยว ตลาดโบราณข้างวัดขงจื้อ เมืองนานกิง ซึ่งเปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงเที่ยงคืน ที่นี่เป็นแหล่งช้อปปิ้งขนาดใหญ่ ขายสินค้าหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นของกิน ของใช้ ของที่ระลึก ร้านเสื้อผ้า กระเป๋า รองเท้า และหมวก เป็นต้นค่ะ เราเดินช้อปปิ้ง ชิมอาหารอร่อยๆ พร้อมกับชมความงดงามที่วัดขงจื้อ และบูชาขอพรนักปราชญ์ขงจื้อ เพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนที่จะอำลาเมืองนานกิง ประเทศจีนค่ะ
และตอนนี้ค่ะเราก็มาถึงตลาดฝูจือเมี่ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หรือที่เขาเรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่าตลาดวัดขงจื้อนั่นเองค่ะ ซึ่งภายในนะคะเขาบอกว่ามีอาหารแล้วก็เครื่องดื่มที่แปลกตาน่ารับประทานมากมายเลยทีเดียวค่ะ ตามโมโม่ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะที่ตลาดนี้นะคะ ก็เต็มไปด้วยของทานเล่นแล้วก็ขนมมากมายเลยทีเดียวค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คืออันนี้เลยเต้าหู้เหม็นไม่ว่าจะไปที่ไหนที่ประเทศจีนต้องเจออย่างแน่นอนค่ะ ที่ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้นะคะเขามีชื่อเรียกว่าไก่ขอทานนั่นเอง เป็นอาหารพื้นบ้านของชาวจีนค่ะ ด้านนอกนะคะเขาจะพอกดินไว้แล้วก็เอาไปเผาค่ะ ส่วนด้านในก็เป็นเนื้อไก่นั่นเองค่ะ ค่ะและสำหรับตรงนี้นะคะ เราก็มีรถลากค่ะบริการสำหรับนักท่องเที่ยวด้วยเริ่มต้น สี่สิบ หยวนค่ะ สามารถให้เขาพาไปรอบๆได้นะคะ ไม่ว่าจะตรงไหนก็ได้เลยค่ะ อันนี้ก็เหมือนบะจ่างเสียบไม้ที่บ้านเรานะคะ เป็นข้าวเหนียวปิ้งแล้วก็ จิ้มน้ำเชื่อมด้วย ก็ แปลกๆดีค่ะ และเราก็ท่องเที่ยวประเทศจีนกันอย่างจุใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube โดยพิมพ์คำว่า Asia Morning Tube หรืออีกหนึ่งช่องทางนั้นก็คือ Facebook Fanpage Asia Morning ค่ะ และอย่าลืมติดตามชมรายการ Asia Morning ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับสัปดาห์นี้โมโมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
เจอกันอีกสักทีจะดีไหม ไปกันอีกสักทีก็ดีนะ ไปย้อนวันชื่นคืนสุข ไปให้มันสนุก คืนความสุขให้หัวใจ ไปโตลมหนาวนับดาวด้วยกัน ไปคุยกับสายน้ำสายลมสักวัน แล้วแบกความสุขกลับบ้าน กันไหม มีเพียงหาดทรายสายลมสองเรา อยู่กันยันเช้าไม่เช้ามันไม่ถึง ร้องเพลงจีบกันเหมือนตอนปีหนึ่ง ให้มันซึ้งสุดๆ ให้มันซึ้งสุดๆ หัวใจ ไปเที่ยวกันอีกสักทีก็ดีนะ โมเมนต์ที่ใช่สร้างได้ไม่ต้องรอ เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม
เที่ยวแบบใหม่มีแต่เรื่องให้ Amazing กลัวแดดแรงๆ แต่คลื่นก็แรงด้วยนี่ รักษาระยะห่างแต่ความเท่เนี่ย ไม่ห่างกันเลย ช่วยดูแลธรรมชาติ ธรรมชาติดูแลซะงั้น แค่ดูแลกันและกันเพิ่มขึ้นอีกนิด ก็ใกล้ชิดความสุขได้ยิ่งกว่าเดิม ยิ่งไป ยิ่งให้ ยิ่งสุขใจกว่าที่เคย เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม